จะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วกันครับ ถ้าไปร้านนี้นะ คนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่ก็โอ้โหชอบเหมือนกันนะฮะ
ทำไมคะ
รวมไปถึงใครชอบสายกินก็มีอาหารรสเด็ดเยอะแยะหลากหลายเมนูนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะไปที่ร้านนี้นอกจากจะเจอซูเปอร์ฮีโร่แล้วมีอาหารรสชาติอร่อยหลากหลายเมนูแล้วนะครับ กินเสร็จนะฮะอย่าเพิ่งรีบกลับบ้าน
ต้องจ่ายตังค์ก่อน
เจ้า จ่ายตังค์นี่ถูกต้องนะฮะจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเจ้าของร้านเนี่ยจะมีการเปิดประตูดวงดูดวงให้ฟรี
ถามจริง
จริงนะฮะ
โอ้ยชอบมากเรื่องดูดวง
ไปเลยฮะไปที่ร้านขนมจีนจอมพลังครับตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่สองทับหกหก ครับปากซอยศรีเกษม สิบสาม ถนนปทุมพรหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับร้านแห่งนี้ครับเป็นห้องกระจกติดแอร์ครับให้ลูกค้านั่งชิลๆก็มีลูกค้ามาเป็นคู่รักก็มีมาทั้งครอบครัวหรือว่าจะมาทั้งสำนักงานออฟฟิศก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าที่ร้านแห่งนี้ครับมีการตกแต่งด้วยหุ่นยนต์และก็โมเดลซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆมากมายให้ลูกค้าฮะได้ถ่ายภาพแล้วก็เช็คอินลงในโซเชียลแบบนี้นี่พนักงานเสิร์ฟก็มีนะครับก็แต่งตัวนะครับให้เข้ากับบรรยากาศของร้านนะครับแต่ว่าเมนูเด็ดของที่ร้านนี่คือขนมจีนยกทัพเจ็ดน้ำแกงฮะประกอบด้วยเส้นขนมจีนนะฮะแล้วก็มีแกงกะทิกุ้งแกงกะทิมะเขือยาวปลาจิ้งจ้างนะฮะหรือว่าปลากระตักนะครับมีแกงน้ำเงี้ยวแกงเขียวหวานไก่แกงไตปลาแกงน้ำพริกน้ำยาและแกงป่าเสิร์ฟพร้อมผักสดผักดองพื้นบ้านครับแล้วก็ขายเนี่ยอยู่ที่ชุดละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกน้ำยาแบบใส่จานปกติก็ขายเหมือนกันก็อยู่ที่เพียงแค่สามสิบห้าบาทนะครับนอกจากขนมจีนนะฮะเจ็ดน้ำแกงแล้วที่ร้านยังมีหลากหลายเมนูนะฮะถ้าบอกวันนี้นะฮะก็ไม่หมดแน่นอนนะอายกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นสเต็กหมูสเต็กเนื้อนะฮะสลัดหมูทอดไก่ทอดยำต่างๆอีกเพียบนะครับรวมไปถึงเครื่องดื่มเย็นๆดับกระหายครับซึ่งนอกจากลูกค้าเนี่ยจะได้ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยจนอิ่มท้องแล้วนะครับทางร้านเนี่ยยังจัดโปรโมชั่นพิเศษครับคืนกำไรให้กับลูกค้าฮะด้วยการดูดวงให้ฟรีอีกด้วยโอ้โหนี่อิ่มปุ๊บอาหารอร่อยปุ๊บแถมดูดวงอีกนะฮะเป็นใครใครก็ชอบเหมือนกันนะครับจากนั้นนะฮะทีมข่าวฮะก็เลยไปสอบถามครับเจ้าของร้านครับก็คือคุณสิทธิพงษ์ยั่งยืนครับบอกแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้เปิดร้านขายสเต็กเป็นหลักครับแต่ต้องหยุดกิจการไปในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับพอแนวโน้มมันดีขึ้นไงน้องหมิวไงร้านก็สามารถเปิดร้านได้ตามปกติก็เลยลองเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับส่วนที่เปิดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูดวงได้ฟรีฮะเนื่องจากว่าก่อนนั้นเนี่ยตนเนี่ยเคยมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิถือศีลที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับท่านอาจารย์ที่บวชเรียนมาหลายสิบพรรษาก็ได้ไปศึกษาความรู้ด้านโหราศาสตร์นะฮะเกี่ยวกับตัวเลขนะครับก็มีความเลื่อมใสแล้วก็นำความรู้ที่ได้นะไปช่วยเหลือคลายทุกข์ให้กับคนอื่นโดยตั้งใจว่าจะไม่นำไปประกอบอาชีพ ในรูปแบบตั้งสำนักหรือว่าเรียกเก็บเงินแต่ว่าจะดูดวงให้กับลูกค้าฟรีฮะที่มาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้เพื่อเป็นการทดแทนนะครับตอบแทนให้กับลูกค้านะฮะใครสนใจนะฮะก็สามารถนะฮะไปดูดวงก็ได้นะครับไปดูซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ไปทานขนมจีนหรือว่าอีกหลากหลายเมนูก็ได้ครับที่ร้านแห่งนี้นะครับร้านขนมจีนจอมพลังปากซอยศรีเกษมสิบสามถนนปทุมพรตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ฮะหรือว่าไปไม่ถูกโทรศัพท์ไปสอบถามครับศูนย์ หก ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้าและตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะทางร้านไม่ได้ใบ้นะไม่ได้ใบ้หวยนะฮะดูดวงจากตัวเลขอ่า
ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าไปร้านนี้ก็คืออร่อยแล้วนะคะ ยังได้เขาเรียกว่าอะไรดูดวงกลับมาด้วยนะคะ
ค่ะ เออ ดูดวงตัวเลขไง
จะได้รู้ว่าเอ๊ะ อนาคตพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ค่ะ ต้องเจอกับอะไรบ้างนะฮะจะได้
นะคะ <laughs> ถ้าใครอยากไปก็ไปได้นะที่สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ
ค่ะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ